กลับมาสู่รายการมหัศจรรย์แห่งรักของเรานะครับ ในวันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นดาราที่ผมเชื่อว่าแค่เอ่ยชื่อ คุณผู้ชมก็จะได้นึกออกเลยนะฮะถึงบทบาทการแสดงที่คุณชื่นชอบกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้างั้นไม่รอช้านะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ น้อง Vill Wannarot สนธิไชยค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ เป็นไงล่ะ
เชิญนั่งเลยครับ
เชิญนั่งเชิญนั่งน้องวิวตรงกลางเลยค่ะ
โหสวยมากเลยนะครับ
เป็นยังไงล่ะถึงก็เอ่ยปากชมนะคะ
ครับ
น้องวิวนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในสาวฮอตที่หนุ่มๆในวงการนี่นะรุมจีบนะป๋า
จริงหรือเปล่า
จริงๆจะให้พี่พิมพ์ไล่ไหมล่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่
รู้ความลับเยอะ ครับ
ใช่ไหมจริงเอาจริง
ต่างๆน่าจะมาจากละครเยอะ
ๆมาจากงานที่ทำ
ใช่งานที่ทำอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วถ้าหากว่าไม่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องงานล่ะ ตอนนี้มีหนุ่มที่แบบเข้ามาดูแลหัวใจเราเป็นพิเศษหรือยัง
ก็ยังเป็นเพื่อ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 นกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณแม่ก็จะ
ยังอีกเหรอ หรอหรอ
ให้ดูไปนานๆเขาก็จะสอนว่า
อือหือ
แรกๆตอนนี้เรายังอายุน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ให้คบกันเป็นเพื่อนเพื่อนไปแล้ววันหนึ่ง
อ่า
ค่อยว่ากันตอนนี้เราทำงานไปก่อนเราเรียนไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะพี่พิม
แล้ว ค่ะ
พูดเรื่องเรียนตอนนี้ก็เรียนเข้าช่วงไคลแม็กซ์เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเต็มโควต้าแล้ว
ตอนนี้คือเรียนถึงปีที่เท่าไหร่แล้วฮะ
ค่ะ คือเรียนปริญญาตรีใช่ไหมคะแต่ว่า
ครับ
ติดตัวทีสิสอยู่ค่ะ
ค่ะ อย่างน้องวิวอะค่ะป่าค่ะเข้าวงการมาแบบ
ครับ
ไม่นานเท่าไหร่แต่ว่ามีผลงานเยอะมาก
อืม อืม
แรกๆช่วงที่มาเป็นนักแสดงแบบเรื่องแรกนี่มีคำติชมเยอะมากไหม
ก็แบบถามหนูว่าแบบเป็นต้นไม้กันเป็นก้อนหิน
แข็งมากอืม
คือแข็งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แรกๆนะก็ท้อแบบก็ยังไปคุยกับคุณแม่เอ๊ะเรามาลองทำแล้วมันไม่ใช่หรือเปล่านะก็เลยให้กำลังใจว่าเราสู้เต็มที่หรือยังหรือว่ามันเพิ่ง
อืม
อืม
เริ่มต้นอะไรแบบนี้ค่ะแล้ว
อืม
อืม
ก็คำติก็เอาไปแก้ไข
การที่มีคุณแม่อยู่ใกล้ชิดนี่ไม่ใช่ใกล้ชิดธรรมดานะฮะ เท่าที่ได้ยินมานี่คือแทบจะเรียกว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือ
คือไปกับเราทุกที่ที่เราไปทำงานอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะตั้งแต่วิวเข้าวงการมาค่ะคุณแม่เนี่ยตามติดคือเรียกว่า
ครับ
เป็นคู่หูกันเลยแหละค่ะ
ไม่มี ใช่ค่ะคือเป็นทุกๆอย่างเลยดีกว่าบางทีเราเหนื่อยมากๆเหมือนถ้าถ่ายละครติดๆกันอย่างเงี้ยค่ะจะแบบ
อืมอืม อืม ครับ
หามรุ่งหามค่ำเราเหมือนสมาธิก็จะเสีย
อืม
ค่ะ
ครับ
จะเหนื่อยจะเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บางทีคุณแม่ก็เป็นตัวช่วยนะที่แบบ
อืม
ทำอะไรฮะ
ไปเอาพลังอ่ะหนูจะเดินไปหาก็ขอจับมือหน่อยแบบอย่างเงี้ยหรือไม่ก็กอด
อืม อืมอืมอืม
เออก็
แล้วเราก็จะได้รับพลังเต็มมา
เติมแล้ว
ซึ่งการที่ต้องมีคุณแม่ติดตามติดตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแล้วเราเองก็ยังอยู่ในวัยสาววัยรุ่นแบบนี้เนี่ยใช่ไหมฮะ
ขี้เล่น วัยรุ่น เพื่อนเยอะใช่
อึดอัดไหม
ถือว่าแม่ไม่อยู่ตรงนี้ อึดอัดไหม
<laughs>
เคยมีทะเลาะกับคุณแม่ด้วยว่าอึดอัดอยากได้แบบ
อืม
อืม
อืมเออ
พื้นที่ส่วนตัวอยาก private อะไรแบบเนี้ย
อืม
ค่ะ
อืม
แต่พอจนถึงทุกวันนี้มาแล้วเราเริ่มรู้ว่าเขาทำทำไมแล้วมันมีแบบมันมีประโยชน์มันมีกำลังใจกับเรามากแค่ไหนแบบ
อือหือ อ่าฮะ
อืม
พอไม่มีคุณแม่ในบางวันมันเคว้งเหมือนกันนะคะ
เออ
อืม
เหมือนแบบเขาคือสุดท้ายเขารู้ใจที่สุดหรือว่าบางทีตอบคำถามแทนวิวได้เลยที่บางทีแบบสัมภาษณ์อะไรแบบเนี้ยคือ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
อืมอืม
รู้หมดทุกๆอย่าง
สัมภาษณ์ได้ด้วยเหรอครับ
สัมภาษณ์แทน
สัมภาษณ์แทน
ไหน
โอนสายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเลยใช่ไหมครับถ้างั้นก็ไม่รู้จะรอช้าทำไมไหนๆคุณแม่ก็มานั่งดูอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับเราเชิญมานั่งคุยด้วยกันตรงนี้เลยดีกว่าครับ
เออ ใช่ค่ะ เชิญเลยคุณแม่ค่ะมาคุยด้วยกันคุณแม่
เชิญคุณแม่เลยนะครับ เชิญเลยครับ
หน้าคล้ายกันมากหน้าก็คล้ายกันด้วยสวัสดีคุณแม่นะคะคุณแม่มาใกล้ๆหนูหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มานั่งใกล้ๆกันเลยครับน้องวิวก็เถิบเข้ามานะฮะคุณแม่ดูแลน้องวิวยังไงฮะตอนเด็ก
มาใกล้ๆค่ะ
ก็คิดว่า ถ้าเราจะมีลูกสักคนหนึ่งอะค่ะ
ๆครับ
ไม่ได้แค่เป็นลูกเรา
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าต้องเป็นคนที่ดีอะค่ะทุกอย่างเนี่ยพูดด้วยเหตุผล
เด็กๆซนไหมฮะคนนี้ได้ยินว่ามีการมุดรั้วโรงเรียนออกไปซื้อขนม
คนอื่น
อันนี้คือ
กินข้างนอกอะไรอย่างนี้ฮะ
อันนั้นคือเลิกเรียนค่ะ
เหมือนเลิกเรียนแต่คุณแม่จะไม่ยอมให้เหมือนแบบ
อ๋อเลิกเรียนแล้ว
ออกไปข้างนอกรั้ว
ออกไปข้างนอกรั้วเพราะเป็นเด็ก
คือรอจนกว่าคุณแม่จะมารับ
ใช่ใช่อะไร
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แบบเนี้ยค่ะ
อยู่ชั้นประถมค่ะแล้วก็โรงเรียนเขาเนี่ยจะมี
เด็กประถมอยู่เลยค่ะ
ฮะ
เหมือนจุดนะคะ
ครับ
ว่าคนนี้จุดสีเขียว
อ่า
ผู้ปกครองไม่ต้องมารับคือออก
ต้องรอ
อ๋
ใช่จะออกมา
ได้เองเพราะบางคนเนี่ย
ค่ะ
เอง
บ้านเขาอยู่ละแวกโรงเรียนอะไร
อ อ่า
อ๋อ
เงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าพวกจุดสีแดงคือออกไม่ได้นะต้องรอผู้ปกครอง
เราผู้ปกครอง
อืม
ต้องรอ
แต่นี่ก็จะมีแอบกับเพื่อนจุดสีเขียวค่ะมั่วๆ
ครับ
แอบเนียนๆปิดบังไว้อะไร
ออกไปมุด
แล้วมีวันหนึ่งค่ะคือมารับไม่ทันแน่ๆก็เลยโทรบอกคุณตาเขาบอกว่าบอกคุณพ่อวันนี้ไปรับหลานให้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วนี้แม่ค้าแถวนั้นนะคะจะรู้หมดเลยว่านี่คือคุณตาน้องวิวเขา
ใช่ อืม ฮะ อืม
ค่ะ
ก็บอกว่า คุณตาคะเมื่อกี้น้องวิวออกมา น้องวิว
แม่ค้าก็
ออกมากับเพื่อนๆค่ะแต่เข้าไปโรงเรียนแล้วค่ะอะไรเงี้ยคุณตาก็กลับมาบ้านนะคะมาส่งเสร็จเขาก็มาซิบบอกว่า
อืมอืม อืม อืม
วันนี้น้องวิวแอบออกไปข้างนอกนะแต่ไม่ได้คุยนะเดี๋ยวไปคุยกันเองอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บคุณตาไปแล้วก็เรียกน้องวิวมานี่สิวันนี้ทำอะไรผิดหรือเปล่า
อืม
เขาก็บอกไม่ค่ะสัตว์หน้าเงี้ยก็เลยบอกว่า
ฮะ
แม่ให้ตอบอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เขาก็บอกว่าเปล่า
อืม
แม่บอกอ่ะน้องวิวเดินไปหยิบไม้
อืม
อืม
มาถึงปุ๊บเอากี่ที
อืม
เขาก็บอกทีเดียว แม่ว่าอ่ะแบมือมา
<laughs> ฮะ
พอแบมือเอาก็ตีแบบทีเดียวแต่กะว่าทีเดียวต้องเจ็บมาก
อืม เอาให้คุ้มเลย
อือหือ
พี่ยาไม้บรรทัดหักเลยค่ะ
ๆหักแบบเป็นท่อนเล็กๆๆอะค่ะเขาแบบเจ็บมากเลยอะที่แม่ตี
อืมอืม
ไม่ใช่ตีเพราะวิวออกไปแต่ตีเพราะวิวไม่
อืม
โกหก
รับ หลังจากนั้นเขาก็จะไม่โกหกอีกเลยเนี่ยค่ะ
แต่ว่าอาจจะไปผิดเรื่องอื่นเพราะได้ยินมาว่าเคยทำถึงขนาดโดนคุณพ่อไล่ลงจากรถเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
โอ้ย
อันนี้เคสไหนฮะคืออะไรฮะ
จริงเหรอโอ้แปลว่าต้องแสบมากเหมือนกันนะเราเนี่ย
ค่ะ เขาจะชอบกวนๆเนาะ
คืออะไรอะ
กวนเหรอเป็นเด็กกวน
เคสนั้นคืออะไรฮะโดนไล่ลงจากรถนะฮะ
คือเหมือนน่าจะอยากได้โทรศัพท์อะไรประมาณนี้ค่ะชอบซื้อของ
อยากได้มือถือ
ชอบซื้อของ
แล้วคือไม่ใช่อะไรคือที่บ้านเนี่ยเวลาอยากได้ของอะไรก็จะซื้อให้อยู่แล้วค่ะแต่คุณแม่ก็จะสอนว่าเหมือนเราต้องบอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้ของชิ้นนี้
อืม ฮะ
มีประโยชน์อะไรต่อชีวิตอะไรเงี้ยเขาจะสอนการใช้เงินตลอดเวลาหนูก็จะ
อืม อือหือ
อืม
เหมือนแบบหาเหตุผลแต่ละข้อแต่ละข้อมาซึ่ง ไอ้เคสเนี้ยคือเราได้หาเหตุผลนั้นซื้อเครื่องนึงไปแล้ว
ใช
แล้วพอ่ดีว่ารุ่นใหม่มันออกมาทันที
ใช่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆก็มีกันก็เลยแบบ
อืม
เฮ้ย ไปงอแงจะเอาคุณพ่อรถติดไงคะก็เลยแบบไปลงไปเลย
อืม ฮะ
ไม่อยากพูดคือคุณพ่อไม่ดุไม่ได้พูดว่าอะไรเลย
ให้ลงไปเลย
แล้วลงไหม
แต่ไม่ได้ลง
ลง
อ๋อ
ก็
ลงก็
วันนั้นวิวลง
กลัว
อ๋อแล้วแม่ก็เรียกขึ้นมา
แม่ก็แบบ
อืม
บอกคุณพ่อเขาว่าเออไว้คุยที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่หลังจากนั้นก็เลยแบบเลือกเอ๊ะว่าเวลาเราจะงอแงจะงอแงทางด้านไหนดี
มันถึงจะไม่โดนไล่ลง
คุณพ่อก็เอาลงจากรถ คุณแม่ก็ตี
ก็ต้องเลือกงอแงตอนที่ไม่อยู่บนรถอะไรเงี้ยให้อยู่ในบ้านก่อนแล้วค่อยงอแงจะปลอดภัยกว่า
ไม่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
แล้วเวลาที่มันมีเรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตของน้องวิวนะครับ
ค่ะ
วิธีปลอบหรือทำให้เขามีกำลังใจมากขึ้นนะคุณแม่จะใช้วิธีไหนครับ
นิ่งค่ะเพราะจริงๆอยู่กัน24ชั่วโมงอะค่ะเรารู้อยู่แล้วว่าลูกเราทำอะไร
อืมอืมอืม
ค่ะ
แม่ก็จะพูดว่าทุกคนก็มีปัญหาหมด
อืม
ยกตัวอย่างทั้งคนที่เขารู้จักและไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหมดบอกว่าทุกอย่างเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ค่ะ ค่ะ
คือพอมันผ่านไปแล้วเราย้อนกลับไปมองเราจะเห็นเลยว่าเรื่องเล็กนิดเดียว
อืม
อืม
เมื่อกี้เนี่ยฟังคุณแม่พูดถึงวีรกรรมแสบๆของน้องวิวไปแล้วน้องวิวเขาก็รู้ตัวนะคะว่าเขาแสบวันนี้เขาเลยมีบางอย่าง อยากจะมาแบบให้
หรือเปล่า
ใช
คุณแม
ใช่ไหม่
่
ใช่
ด้วยอ่ะให้พูดก่อน
จริงๆแล้วเป็น เหมือนปีนี้อายุ 25 ปีพอดีอยากจะทำสิ่งนี้คือเรียกว่าเหมือนไหว้ขอขมาทุกๆอย่างที่ทำไปแล้วก็ติดคุณแม่อยู่อยากเอาอันนี้มาไหว้กราบว่าใช่ค่ะ
ก็คืออยากจะไหว้ขอขมา แหมจะขอขมาทั้งทีขอขมาแต่คุณแม่ได้ยังไงอะ เราควรจะขอขมากันพร้อมกันทั้งครอบครัวนะครับดังนั้นขอเชิญคุณพ่อน้องวิวออกมาด้วยเลยดีกว่าครับ
แล้วคะ
คุณพ่อ ไม่เคยเห็นคุณพ่อ
โอ้โหคุณพ่อหล่อมาก
ดี คุณพ่อสวัสดีค่ะ
คุณพ่อหล่อมากครับสวัสดีครับ
คุณพ่อดูเป็นคนใจดีที่สุดในโลกอะ
อ้าว พ่อบอกว่าไปทำงานนะคะ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
นี่
พ่อครับ
พ่อใจดีมาก
ไงคะคุณพ่อเป็นไงสวัสดีค่ะ
ตอนนั้นที่ไล่ลงจากรถนั่นเป็นมุกหรือว่าไล่จริงนะ
อ๋อไล่จริงครับ
วัน ขอยืนยันอีกครั้งว่าไล่จริงนะ
ค่ะ
ครับครับ เพราะเป็นเด็กที่บางครั้งดื้อแล้วก็
ดื้อ
ครับ
รั้น
ค่ะแล้วคุณพ่อใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวเหรอคะหรือว่ามีวิธีเลี้ยงลูกของคุณพ่อเป็นยังไงคะ
ก็เหมือนทั่วๆไปนะก็คือสอนเขาให้รู้จักมีเหตุผล
<laughs> แล้ววันนี้คุณพ่อนี่ให้เกียรติกับรายการเรามากนะนี่เป็นการออกทีวีครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือปกติไปตามงานจะแบบหลอกล่อคุณพ่อไปหนูจะแบบพ่อไปเขาไม่เอาพ่ออยากเป็นตัวละครลับอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้ใครรู้อยากดูอะไรอย่างเงี้ย้ค่ะ
อ๋อ ไม่ให้รู
ดังนั้นวันนี้เราก็จะได้เห็นภาพที่ทั้งครอบครัวอย่างอบอุ่นกันแล้วนะครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับน้องวิว
ห
น้องวิวนั่งตรงนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็
นูต้อง โอ้ ใช่ นี่ ก็ได้ ขอขมาทุกๆอย่างตอนนี้ก็อายุ25 ปีแล้วกำลังจะขึ้น26แล้ว เลยขอ สิ่งที่เคยทำเป็นเด็กดื้อกับแม่แล้วก็พ่อด้วยก็ต่อจากนี้จะเป็นทำให้ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ การงานรวมถึงเรียนด้วยค่ะ ตามที่หวังไว้
เข้าใจนะ
โอเค พ่อด้วย
<laughs>
ใจด้วยเลย
ก็อย่างที่เห็นกันไปนะครับ ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดยังไงก็ต้องเป็นความรักในครอบครัวนี่แหละ
ค่ะสุดท้ายนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ฝากอะไรถึงลูกสาวคนนี้กับวันข้างหน้า
ครับ
หลายๆอย่างกำลังจะเข้ามาหาน้อง
ครับ
ขอให้วิว อดทนขยัน คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตของวิว ขอให้วิวเป็นที่รักของพ่อแม่และทุกๆคนด้วย เท่านี้พ่อก็พอใจละ
จริงๆวิวเป็นเด็กน่ารักอยู่แล้วค่ะทุกวันนี้เขาก็ เหนื่อย ก็ให้เขาทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะในทั้งในเรื่องของงานการที่ทำอยู่ตอนนี้ค่ะเพราะว่า 25 ปีก็เป็นวัยที่จะเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆค่ะเท่านั้นเลย
ขอบคุณครอบครัวของน้องวิวมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบพระคุณสนธิชัยด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะแต่ว่า น้องวิวจะยังอยู่กับเราเนาะคะป๋าค่ะช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะลูกๆอย่างเราเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
มักจะอยากทำเซอร์ไพรส์ให้คุณพ่อคุณแม่แบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่า
อืม
อาจจะไม่กล้าทำอย่างที่บอกรายการเราจัดให้ค่ะเดี๋ยวไปดูกันช่วงหน้าว่าเป็นอะไรบ้างค่ะ
ครับ